สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ โอกาสดีนะครับเพื่อนๆอากาศดีนะครับก็เลยนำเพื่อนๆนะครับ มาเก็บต้นมะยมนะครับมาเก็บลูกมะยมนะครับต้นที่ปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ ดกหลายครับเพื่อนๆเลยครับ เดี๋ยวสิพากันไปเก็บเลยนะครับเพื่อนๆ แดด ต้นอยู่สูงพอสมควรนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ เปรี้ยวปากขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาบันไดขึ้นมาก็จะเจอ แมลงนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นแมลงทับแมลงเขียวทับ ทับเขียวหรือเปล่าครับ นะครับ บินไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ กันเลยนะครับได้ตะกร้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บต้นมะยมนะครับ เอ้ยเก็บลูกมะยมครับ <laughs> อยู่สูงมากเลยครับตอนนี้ ลูกดกมากเลยครับ นี่ครับ ลูกดกมากครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้เอาตะกร้านะครับมาแขวนไว้ข้างบนเนี่ยครับ เอาไว้ใส่นะครับ ตอนนี้ก็ มันเยอะครับก็เลยต้องเก็บนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เก็บกันเลยครับ น่ากินครับ มีตะกร้าใส่ด้วยนะ <laughs> มีหล่นบ้างครับ ตะกร้าเอียงๆนิดนึงโอเค เริ่มได้เยอะขึ้นแล้วครับ โอ้โหดูพวงนี้ครับโอ้โห โอ้โหดูครับ หนึ่งกำมือ ดูพวงนี้ครับเพื่อนๆนี่เลยครับ อือหือ กินกับน้ำ จิ้มนะอือหือ ตรงนี้ก็เอาได้ครับ อืม โอ้โหดูข้างบน มันก็มีครับ นี่ นี่ก็ดี มะยมเนี่ยเป็นแหล่งวิตามินซีอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ตรงนี้ก็ได้โอ้ หล่น เดี๋ยวไปดู กิ่งต่อไปกันเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มได้เยอะแล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ข้างบนนั้นนะครับเยอะมากเลย นู่นครับโอ้ยเอาไม่ถึงครับ สงสัยต้องเสียสละแล้ว นู่นเลยครับมุมนู้นครับเยอะมาก นี่เลย มันก็มี เยอะจริงๆครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ได้ เก็บลูกมะยมนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับ ก็ พอกินนะครับ เอาไว้ แก้ง่วงนะครับหรือว่า กินเป็นผลไม้นะครับทานเล่นนะครับเปรี้ยวๆนะครับ ซ่าๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอฝากเพื่อนๆนะครับให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาด้วย พบกันใหม่ตอนหน้านะครับแล้วก็ลาไปด้วยมะยมนะครับ ลูกน่ากินน่าทานนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ